อ๋อมันชิดกันไปหน่อยอะขยับให้ห่างกันอีกนิด
เอาอันนี้ออกดีกว่า
งดงามเลย ลองมาดูสิ ดูตรงเนี้ย เห็นไหม
ใหญ่เบอร์นี้ไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว พวกเราทำได้ดีกันเลยนะเนี่ย
นะ
ถึงแม้ผมจะเคยไขปริศนาที่แอบแฝง และยังหาคำตอบไม่ได้ใน All of Us Are Dead ไปหลายครั้ง แต่ต้องยอมรับเลยว่ายังมีบางเรื่องนะครับที่ผมเองก็ยังหาคำตอบไม่ได้เช่นกัน ซึ่งปริศนาพวกนี้ผมก็ได้พยายามหาหลักฐานและเหตุผลมาอธิบาย แต่ก็ยังหาไม่เจอมาจนถึงทุกวันนี้ หรือผู้กำกับเขาจะใส่ความลับบางอย่างที่อาจจะไปต่อยอดได้ งั้นวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ 2 ปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ใน All of Us Are Dead 1. สรุปจินซูเป็นคนติดเชื้อประเภทไหนกันแน่ อย่างที่เรารู้ว่าจินซูลูกชายของครูวิทย์เป็นคนแรกที่ติดเชื้อ โดยครูวิทย์ได้แอบฉีดไวรัสให้เขาตอนหลับโดยที่เขาไม่รู้ตัว และต่อมาครูวิทย์ก็เล่าว่า ในคืนเดียวกันจินซูก็กลายเป็นซอมบี้แล้วกัดแม่ตัวเอง และในฉากเปิดเรื่องเราก็จะเห็นเขาอยู่ในร่างของคนปกติด้วย โอเค ก่อนที่ผมจะไปวิเคราะห์ว่าตกลงจินซูเป็นคนติดเชื้อประเภทอะไรยังมีหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมยังงงและหาคำอธิบายไม่ได้คือ ในเมื่อพอครูวิทย์รู้ว่าจินซูเป็นซอมบี้แล้วกัดแม่ตัวเอง เขาเลยจับทั้งสองล่ามโซ่ไว้ในบ้าน คำถามคือแล้วตอนต้นเรื่องจินซูออกมาเจอแก๊งบูลลี่ได้ยังไง
เฮ้ย อีเวรนี่รู้มากนะต่อยฉันสิไอ้ทุเรศเอ้ย
ดูจากการแต่งตัวของแต่ละคน ผมว่าเหตุการณ์นี้นะครับน่าจะเกิดขึ้นหลังจากตอนโรงเรียนเลิก แล้วแก๊งบูลลี่ก็จับจินซูมาเคลียร์เรื่องจดหมายลาตาย ซึ่งผมก็งงว่าในเมื่อครูวิทย์มัดจินซูไว้ที่บ้าน แล้วจินซูออกมาโรงเรียนได้ยังไง ในเมื่อเขาก็รู้ว่าถ้าจินซูพลาดไปกัดใครก็จะเกิดการแพร่เชื้อตั้งแต่ตอนนั้น ทุกคนลองคิดดู ถ้าตอนนั้นแก๊งบูลลี่โดนจินซูกัดจะเกิดอะไรขึ้น และหากเราจำได้การที่ครูวิทย์ขังฮยอนจูไว้เพราะเขาไม่ต้องการให้เชื้อไวรัสมันแพร่ออกไป เราจะเห็นว่าเขาดูกังวลมากๆ แต่เขาเลือกที่จะปล่อยจินซูให้ไปโรงเรียนเนี่ยนะ โอเค ซึ่งการที่จินซูมาโรงเรียนได้ นั่นหมายความว่าเขาก็ต้องอยู่ในสภาพของคนปกติตลอดทั้งวัน คำถามคือแล้วตกลงเขาเป็นคนติดเชื้อประเภทไหนกันแน่ ถึงแม้ผมจะเคยบอกไปในคลิปเก่าว่า เขาน่าจะเป็นเซลบี้ประเภทที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่พอผมลองย้อนกลับไปดูฉากที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่า คนที่เป็นซอมบี้มาจากการที่ไวรัสเข้าไปควบคุมสมองและร่างกายของคนคนนั้น จึงถือว่าตายไปแล้ว ที่เห็นอยู่คือศพเดินได้ มันเลยย้อนแย้งกับจินซูว่าในเมื่อเขาก็กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ไวรัสก็ยึดสมองไปแล้ว เขาจะกลับมาอยู่ในสภาพของคนปกติได้ยังไง สิ่งนี้นะครับก็อาจต้องไปรอคำตอบเพิ่มในซีซั่น2 เพราะกรณีนี้ผมยังหาคำตอบไม่ได้จริงๆ ทุกคนลองคิดดู ซอมบี้ในโรงเรียนมีตั้งกี่คน แต่ไม่มีใครที่จะกลับมาอยู่ในสภาพของคนปกติได้เลย และการที่ครูวิทย์ปล่อยจินซูให้ไปโรงเรียนก็แปลกๆ คงต้องรอดูกันต่อไปครับผม2 เขาคนนี้โดนกัดไปแล้วแต่ไม่เป็นอะไรเลย ดูเหมือนว่าผู้กำกับนะครับจะทิ้งปมไว้ให้เราคิดต่อมากกว่าที่คิด จากคลิปก่อนๆผมได้เคยบอกว่าครูวิทย์โดนกัดไปแล้วแต่ไม่เป็นอะไรเลย มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะสร้างวัคซีนแต่ไม่ยอมบอกใคร โอเค มาเข้าเรื่องกัน ในทีมกู้ภัยต่างก็ได้รับแจ้งให้ไปช่วยเหลือในที่ต่างๆ เนื่องจากมีการระบาดของซอมบี้ โดยทีมกู้ภัยหนึ่งของพ่ออุนโจก็ได้รับแจ้งให้ไปที่สภาเทศบาลเมือง ซึ่งที่นั่นมีคนกลายเป็นซอมบี้แล้วถูกจับมัดไว้
นายพร้อมหรือยังครับ 1 2 3โดนกัดหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับนิดหน่อย
หลังจากผู้ช่วยหนึ่งคนโดนกัด แน่นอนว่าไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆกลายเป็นซอมบี้เช่นกัน ซึ่งฉากนี้เราจะเห็นว่า ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ได้พลาดหรอกว่าอูซินโดนกัด แต่ที่เราลืมไปเลยเพราะเขาไม่ได้เป็นตัวละครหลัก บวกกับช่วงต้นเรื่องนานๆทีจะตัดฉากมาที่เหตุการณ์ของพ่ออนโจ ไม่แปลกที่พวกเราจะลืมเรื่องนี้ไป โอเค สรุปคืออูซินโดนกัดไปแล้วแต่ไม่เป็นอะไรเลย อ้าว เอาอีกอะของครูวิทย์ก็เพิ่งจะทิ้งปมไว้ คราวนี้มาอีก ซึ่งเราจะเห็นว่าตลอดทั้งเรื่องอูซินไม่เป็นอะไรเลย ยังเหมือนคนปกติ 100% และเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะอยากกินเนื้อ นั่นแปลว่าเขาก็ไม่ใช่เซลบี้เช่นกัน ถ้าเป็นของครูวิทย์ผมยังพอตั้งทฤษฎีว่าเขาอาจจะสร้างวัคซีนได้ เลยทำให้เขาไม่เป็นอะไร แต่ในกรณีของอูซินผมคิดไม่ออกจริงๆ โดยตอนแรกผมก็คิดว่าหรือจะเป็นความผิดพลาดของซีรีส์ แต่ผมก็มองว่าถ้าผู้กำกับเขาตั้งใจจะวางบทอูซิน ให้ไปช่วยพ่ออุนโจหนีจากค่ายกักกัน ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ฉากที่เขาโดนกัดเข้ามาก็ได้ ยังไงเขาก็ต้องรอดจากเหตุการณ์ตรงนี้อยู่แล้ว
จะทำอะไรพาผมไปด้วยสิครับ หัวหน้า หัวหน้า
ซึ่งสิ่งนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาว่าตกลงอูซินจะเป็นยังไงต่อ แต่ผมก็ไม่กล้ายืนยันว่าเขาจะมีภูมิคุ้มกัน เพราะด้วยความที่เขาไม่ใช่ตัวละครหลัก ผู้กำกับไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกเขาให้เป็นคนพลิกสถานการณ์ เอาเป็นว่าผมยังไม่สามารถตีความเหตุการณ์นี้ได้ ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยเนาะโอเค และนี่นะครับก็จะเป็นการคาดเดาของผม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเราด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ